สวัสดีครับผม อยู่กับผมครับช่างนังออนทัวร์นะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เจ้า KUBOTA MU สี่เก้าศูนย์สองครับ ตัวใหญ่ครับ ก่อนอื่นก็ไปดูผานกันก่อนครับ ว่า ผานกี่ใบ คร่าวๆเจ็ดใบครับผม นี่ เท่าฟอร์ดเลยครับ <coughs> ผานตราช้างครับ รถคันนี้ไม่ค่อยได้รับจ้างครับพอดีดันแต่กองดินตามหกล้อนะฮะ ขอบยี่สิบแปดครับล้อหลังใหญ่สุด ล้อหน้าก็ เท่าไหร่ยี่สิบ ยางก็ใช้ยางโอตานิฮะ ดูรอบๆครับ <coughs> ก็มีลูกทวง กี่กิโลเนี่ย สองสี่ลูกครับ ใบมีดผ่านหน้าก็จะใหญ่นะ ตามสภาพใช้งานฮะ ทรงใหญ่ครับ จะถอยไกล นี่นะทรงใหญ่ เดี๋ยวเราไปดูชั่วโมงการทำงานครับ ห้าร้อยแปดสิบหกชั่วโมงครับ รถ จะเข้าหนึ่งปีครับไม่ค่อยได้ใช้งานเท่าไหร่ หรือว่าใช้งานหนักหรือเปล่านะไม่รู้ พอดีผมมารับจ้างขับครับ นี่ระบบควบคุมผ่านหลัง ใช้แรงดันไฮดรอลิกครับช่วยกดผ่าน เนี่ยคันเกียร์ เกียร์ท็อก อยู่ฝั่งนี้นะฮะ ถ้าตระกูล L มันจะอยู่ตรงกลางตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่จะอยู่ขวามือ เพื่อไม่ให้การเกะกะของการขึ้นลงครับ แล้วก็เบาะก็จะเป็นทรงนี้นะฮะ เป็นเบาะสปริงครับ สปริงเหมือนถุงถุงลม แต่ว่าจะพับมาหน้าไม่ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเครื่องยนต์กันครับ นะครับเปิดฝากระโปรงมาแล้วครับ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ ประมาณนี้แหละ ตัวนี้โช้คค้ำฝากระโปรง ตัวเดียวครับ ถ้าเป็นรุ่น สี่เจ็ด จะเป็นสองตัวหรือเปล่านะ เพราะว่าเคยเห็นมา เครื่องยนต์สี่สูบครับ น่าจะ สี่สิบเก้า แรงม้าครับ <coughs> ตามที่เขาบอกไว้นะครับ เครื่องยนต์ไม่มีโบครับรุ่นนี้ ถ้าตระกูล เอ็ม น่าจะโบครับ หรือเป็นบางคัน อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะ เพราะว่าไม่ได้คุ้นเคยรถไถเท่าไหร่ นี่ครับสภาพโฉมหน้า ของรุ่นนี้ครับ จะเป็นรุ่นใหม่ไม่เหมือนใครครับ เป็นสองตาซ้ายขวาครับ จะเป็น ไม่เหมือนรุ่นเก่านะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี ไม่มีครับรุ่นนี้ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณครับ